สวนฝรั่งปลอดสารพิษครับผม โดยใส่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม ซื้อเพียงครั้งเดียวแล้วเฮามาขยายเองนะครับผม ต่อน้ำ 100 ลิตรนะครับผม ที่สวนผมใส่สูตรนี้ตัวเดียวเลยนะครับผม โดยที่เฮา ที่แรกนะครับผม เอาผงโกโก้นะครับผม 500 กรัมนะครับผม แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับผม 5 กิโล แล้วก็เกลือประมาณแก้วหนึ่งนะครับผม โดยที่เฮาเอาตัวนี้นะครับผม เอาไปต้มน้ำคนให้มันละลายให้มันเข้ากันนะครับผม หลังจากมันเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เฮาเอามาเทลงในถัง ถัง 160 ลิตรครับผม เพราะว่าเฮาจะขยายโดยน้ำ 100 ลิตรนะครับผม หลังจากเฮาเทตัวนี้ลงไปเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เติมน้ำหนองเฮาลงไปรวมกับน้ำที่เฮาต้มนะครับผม ให้มันเป็น 100 ลิตรนะครับผม ต่อมาหลังจาก 100 ลิตรเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮาก็จะใส่นี่นะครับผม เชื้อ BS Bacillus subtilis นะครับผม 1 กิโล ไอ้นี่ 500 กรัมนี่คือครึ่งกิโลนะครับผม เฮาต้องเอาสองซองนะครับผม สองซอง เทตัวนี้ลงไปสองซองนะครับผม ต่อมานะครับผม เฮาก็จะใส่นมถั่วเหลืองแลคตาซอยรสหวานนะครับผม คือตัวนี้นะครับผม 300 มิลนี่ แปดกล่องนะครับ ลงไปแปดกล่องนะครับผม แล้วเฮาก็จะคนให้มันเข้ากันนะครับผม หลังจากคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮาก็จะปิดฝา ปิดฝาถิ่มไว้นะครับผม โดยเพียงแค่นี้นะครับผม เฮาจะถิ่มไว้เพียงเดือนหนึ่งนะครับผม เฮาจะนำเข้ามาใช้งานนะครับผม โดยที่เฮาใช้งานนะครับผม เฮาจะคนก่อนนะครับผม เฮาจึงค่อยตักแล้วมากรองออกมาใช้งาน 160 ลิตรนะครับผม แต่ว่าเฮาขยาย 100 ลิตรนะครับผม นี่มันจะเหลือช่องอากาศหายใจนะครับผม เก็บไว้ในที่ร่มนะครับผม ปิดฝาถิ่มไว้นะครับผม เดือนหนึ่ง โดยที่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังครับผม เอาไว้แต่ในร่ม แต่ก่อนนี่ผมคน เดี๋ยวนี้บ่ได้คนครับผม ปล่อยถิ่มไว้เลย หลังจากเฮาขยายเรียบร้อย เพียงแต่ว่าเวลาเฮาเติมน้ำ 100 ลิตรลงไปเรียบร้อยแล้ว น้ำมันจะเย็นนะครับผม เฮาจึงค่อยเทเชื้อ BS กับไอ้นมถั่วเหลืองแลคตาซอยลงไป จึงค่อยคนให้เขาเข้ากันนะครับผม ตัวนี้เขาจะได้ประมาณจัก 4-5 มื้อนี่เขาจะขึ้นบอลลูนสปอร์นี่ หางเขาจะโยงไปโยงมาจั่งซี้นะครับผม กลิ่นจะหอมๆ เปรี้ยวๆ แต่ว่าเฮายังบ่ใส่เขาเด้อครับผม ปล่อยเขาถิ่มไว้เดือนหนึ่งเลยนะครับผม เดือนหนึ่งเฮาจึงค่อยใส่ พอฮอดเดือนหนึ่งนะครับผม เฮาจะใส่นะครับผม เฮาก็เปิดเขาแล้วก็เฮาก็คน แล้วก็เอามากรองนะครับผม จึงค่อยใส่ ขนาดอัตราในการใส่ที่สวนผมจะใส่ส่ำนี้นะครับผม ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับผม พร้อมกับน้ำหมักขี้ไก่ ผมก็จะบอกวิธีขยายอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ที่สูตรสวนผมใส่นะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับผม นี่ใส่ประมาณนี้นะครับผม กะเอาเลย ใส่หลายนะครับผม